แม่ทัพภาคที่ 4 เชื่อมั่นว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานในการสร้างสันติสุข ซึ่งทหารพร้อมถอนกำลังออกจากพื้นที่ หากมีการสถาปนาอำนาจรัฐ และประชาชนให้เข้มแข็งค่ะ
ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ไม่ใช่เพียง10 ปี มันจะมีปัญหา มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมายาวนาน เพียงแต่ว่าใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น10 ปีของการก่อการร้ายของ BRN ใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการใช้ระเบิดขนาดใหญ่ มีการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ สิ่งที่ ท่านผู้บัญชาการทหารบก ได้ กำหนดเป็น ไทม์ไลน์ไว้ก็คือว่า สถานการณ์ตอนนี้เรายับยั้ง สถานการณ์ไว้ให้อยู่ในระดับ ที่นิ่งพอสมควรแล้ว แล้วก็ในช่วงระหว่างนี้ใน period ที่2เนี่ย ก็เป็นช่วงของการที่จะพัฒนาส่วนราชการพัฒนากำลังประจำถิ่นพัฒนาอำนาจรัฐต่างๆเนี่ย ให้มีความพร้อม ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้ ที่จะดูแลสถานการณ์ให้ได้ ความพยายามที่จะสถาปนา ประสิทธิภาพ และการดำเนินการของรัฐ มีการเสนอปัญหาไปในระดับ คณะรัฐมนตรี ในเรื่องของ นำ 17 กระทรวง 66 หน่วยงาน เข้ามาร่วมรับผิดชอบ เพราะว่ากองทัพทำงานมาเนี่ย จะ 5 ปีหรือจะ 10 ปีในอนาคต มันก็จะสิ้นสุดแค่ยับยั้งการก่อเหตุ ให้เหลือระดับ พอที่จะควบคุมได้ แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการนั้นเนี่ยจะมาจาก 17 กระทรวง 66 หน่วยงาน ไม่เคยคิดว่าโอกาสนี้จะถูกปิด แล้วก็หวังว่าโอกาสในการพูดคุยนั้นเนี่ย ควรจะมี อย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมาก็อยากจะเรียนว่าความพยายามของ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็จะเปิด แทร็ก ในการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นทางลับ หรือเป็นส่วนบุคคล หรือเป็นส่วนองค์กร เป็นความพยายามอยู่เสมอ แต่เราไม่สามารถที่จะเอามา พูดในที่สาธารณะได้
การก้าวข้ามความรุนแรงในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเพื่อจะคืนรอยยิ้มให้กับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายนั้นคาดหวังที่จะเห็นสันติสุขเกิดขึ้นค่ะ ทัพมณีเอียดศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน